ทุกผู้ชมครับคุณกุศล หมีเทศหรือว่านายกุศลศรีอริยะศรีอารวงศาพระศรีอริยะเมตไตรที่เขาประกาศตัวเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาแล้ว
อ๋อ
บอกผมขอชี้แจงหน่อย
ค่ะ
เมื่อวานมีคนหาว่าผมเนี่ยหลอกเงิน ไม่จ่ายเงินนี่นะเป็น2กรณีด้วยกันคุณกุศลบอกว่าอย่างนี้ เอาเรื่องที่มีหญิงสาวคนหนึ่งหาว่าเนี่ยมาปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ถูกหลอกเงินไปเนี่ยเป็นหลักแสนที่ชื่อนางนิดาเนี่ย คุณกุศลบอกว่า สิ่งที่นางนิดาเสียเงินไปเนี่ยนะที่บอกว่าเสียอย่างนู้นเสียอย่างนี้เนี่ยล้วนเป็นความสมัครใจทั้งสิ้น และยินดีจะมาร่วมอบรมโครงการพัฒนาประเทศให้เจริญศรีวิไลประชาชนสุขสันต์หน้าใส เข้าสู่ยุคสังคมกุศลศรีอริยะ
อืม
มาเองไม่ได้บังคับด้วยแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
การอบรมแต่ละครั้งเนี่ย ก่อนจะอบรมก็ชี้แจงรายละเอียดไปแล้ว ต้องมีค่าอบรมเท่าไหร่ ต้องชำระเงินยังไงไปต่างจังหวัดต้องเสียค่าที่พักค่าเดินทางแบบไหนอะไรยังไง
อืม
แล้วนางนิดาเนี่ยเขามาอบรมกับผมเนี่ยเกือบ2 ปีนะ ซึ่งที่มาอ้างว่าผมเนี่ยไปพูดจาให้หลงเชื่อบอกให้เปลี่ยนนามสกุล คุณกุศลบอกกับเราว่านางนิดาเนี่ยเขาเชื่อเขาศรัทธาเองมาขอเป็นลูกศิษย์ตัวคุณกุศล
ค่ะ
คุณกุศลไม่ได้บังคับไม่ได้คะยั้นคะยอด้วยขอเป็นลูกศิษย์เองเลยนะ เปลี่ยนนามสกุลก็เนื่องจากคุณกุศลบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้เรื่องศาสตร์ในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอยู่แล้ว ตอนนั้นก็ทำนายทายทักไปตามที่มีความรู้ เชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
อืม
ไม่ได้บังคับคุณนิดาเขาอยากเปลี่ยน
ค่ะ
ก็แนะนำไปเขาก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีอารวงศาซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับผมเลย นะ แต่ผมบอกไม่ได้ให้เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเป็นกุศลธรรมกุล
อืม
ส่วนประเด็นที่ นางนิดาบอกเนี่ยนะบอกว่าผมเนี่ยไปหลอกลวงบอกว่าเดี๋ยวผมจะได้เป็นนายก
ค่ะ
แทนลุงตู่ แล้วนางนิดาเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของการแพทย์ จะให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ใช่คุณกุศลบอกผมพูดจริง
อืม
ก็ผมรู้เหตุการณ์บ้านเมืองล่วงหน้าในอนาคตไงนะผมก็ได้ทำนายทายทักเอาไว้
ค่ะ
แล้วผมก็ตั้งให้เธอเนี่ยเป็นคณะทำงานร่วมปฏิบัติธรรมตอนนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องโครงการผลิตปัจจัย4พวกสมุนไพร ซึ่งก็เห็นว่ามีความรู้ผมก็บอกไว้ว่าต่อไปเดี๋ยวจะมาเป็นคณะทำงานกันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
อันนี้ผมทำนายอนาคตเอาไว้
ค่ะ
แล้วตอนที่เคยปฏิบัติธรรมด้วยกันผมยังเคยแนะนำว่าอ้าวมีความรู้ด้านนี้ไปทำพวกเจลแอลกอฮอล์จำหน่ายสิ เขาก็ยังไปทำจนจำหน่ายแล้วได้กำไรมาเป็นตั้ง 500,000 บาท นะยังโอนเงินมาทำบุญอะไรกับผมอยู่เลย ก่อนที่คุณนิดาจะออกมาเรียกร้องต่างๆเนี่ย
ไม่อย่างใจ ก็อาละวาด
ก็ยังเพิ่งคุยกันอยู่นะ
เอา
อืม
คุณกุศลบอกเนี่ยยังคุยกับนางนิดาอยู่เลยว่า
เพราะเราไม่ได้ขอสักบาท
โอ้ยจะไปร้องเรียนแบบนี้ทำไม
หรือแม้แต่ที่เขาบอกว่า
มันเป็นการสร้างกรรมเนี่ยจะสร้างกรรมไปเพื่ออะไร
เขาอะไรนะ ขนยานขนอะไรไปเราปฏิบัติธรรม
นะ แล้วกลายเป็นว่าเอา
เอาไว้
มาเรียกร้องแบบนี้นะ
คืนสิ เราไม่
ไอ้ที่ว่าเครื่องประดับต่างๆที่ก็สูญเสียไปเนี่ย
ให้เธอเอามา เขามาเองแล้วเสร็จแล้ว
เรื่องนี้ถ้าอยากได้คืนเนี่ยต้องไปทางนู้น
นี้ไอ้
สวนธรรมชาวศรีวิไลไม่เกี่ยวกับผมเลย
สุรสิงห์ดัง
เพราะนางนิดาเนี่ยเอาไปให้เขาเอง
แต่บอกว่าเอา จะให้ส่งคืนคุณมาเอาเลยเพราะจริงไม่จริงหรอกค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมของเราปีกว่าๆนะทุกอย่างมันก็ต้องครั้งแรกเลยในเข้าไปในที่สุโขทัยเนี่ย ก็มีค่าลงทะเบียนนะมีเพราะว่าโรงแรม5 วัน 5 คืนน่ะต้องจ่ายค่าโรงแรมเข้านั่นทุกคนลงทะเบียน 5,000 บาทสาเหตุเพราะว่า พ่อต้องการคัดคนเนี่ย ให้มีศีลมีธรรมเพราะพ่อได้ถวายฎีกาเนี่ยกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย ว่าถ้าบ้านเมืองเกิดวิกฤต ขออาสาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อมาขออาสาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันก็ต้องมีคณะทำงานถ้าเกิดนายกประยุทธ์เนี่ย ท่านลาออกหรือว่าถูกให้ออก ถ้าไม่มีใครเราก็บอกแล้วเราเตรียมพร้อมเลยแล้วก็เราไม่พูดเรากราบบังคมทูลถวายฎีกาขึ้นไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจเพราะเรามีหัวใจเพื่อคนจน
แต่พ่อก็จะไม่เอาเรื่อง
ไม่เอาเรื่องเพราะ พ่อไม่ได้
แล้วแต่เขาเลย
ทะเลาะอะไรกับใครเพราะว่าให้เป็นไปตามบุญตามกรรมของเขาเพราะพ่อรู้ ทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้น จริงไม่จริงหรอกครับ
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่เฮียเพชรเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างที่เขามีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่อะ
แล้วเนี่ยการ
ค่ะ
บอกว่าโอ้โหติดค้างค่าวัสดุก่อสร้างผมอยู่เนี่ยยังไม่เอามาจ่ายเนี่ย เรื่องนี้นะครับคุณกุศลบอกขอชี้แจงหน่อยนะที่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีนางนิยาหรือว่าแม่มณีแก้วเป็นลูกศิษย์เนี่ย ไปขอเครดิตซื้อของไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรมแล้วจะจ่ายเงินเป็นงวดๆซึ่งตัวคุณกุศลบอกว่าตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้อันนั้นเป็นเรื่องของลูกศิษย์ที่เขาดำเนินการกันติดต่อเจ้าของร้านผ่อนจ่ายอะไรกันนะครับช่วงแรกๆที่มีการสร้างเนี่ยตัวคุณกุศลบอกว่าผมก็ช่วยไปนะร่วม 30,000 บาท หลังจากนั้นเขาก็สร้างอะไรกันไปล่าสุดก็ถามไปเนี่ยเห็นบอกว่ามีการติดต่อเรื่องการผ่อนจ่ายกันแล้วเนี่ยแต่มันติดเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เฮียเพชรเขาก็เข้าใจเขาก็ใจดีนะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
พ่อไม่เคยอย่างเฮีย
เป็นลูกศิษย์ที่ไปเอา
ไม่ใช่ลูกศิษย์แต่ว่าเขาก็คุยกันอยู่เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ทยอยจ่ายแต่ว่าเราก็เข้าใจนะไม่ใช่เฉพาะเป็นเฉพาะสวนธรรมนี้เป็นทั้งแผ่นดินจริงแล้วพ่อบอกว่าพ่อช่วยแค่ 30,000 นะพ่อก็ช่วยไปแล้ว 30,000 นะเนี่ยแต่นี่มันเป็นหน้าที่ที่เขาสร้างกันใช่ไหม
เป็นความรับผิดชอบของใครคะพ่อ
ก็สวนธรรมไง
ก็ต้องเป็นสวนธรรม
สวนธรรมทุกคนหมายก็สมาชิกเราทุกคนมีส่วนรับผิดชอบแต่เดี๋ยวแล้วพวกเราก็ค่อยทยอยกันไปนะค่อยทยอยจ่ายไปพวกเราไม่มีโกงอะไรหรอกแต่ไม่แน่วันข้างหน้าคนที่เชื่อศรัทธามีบุญเขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้แต่ช่วงนี้โควิดมันเล่นงาน มันใครติดต่ออะไรกันไม่ได้
นี่คุณกุศลเขาชี้แจงมาครับ
ค่ะก็จะได้ฟังเรื่องสองมุมสองฝั่งอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ